มาแล้วนะครับสำหรับการคัดทีมที่มีสถิติ Head to Head ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันละหนึ่งทีมสำหรับวันนี้ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ก่อนอื่นเราไปสรุปผลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับเรอัลมาดริดต่อหนึ่งลูกชนะ สองศูนย์ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็เข้าตามเป้าหมายนะครับผลงานตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่ก็เข้าเป้าเจ็ดพลาดไปสี่เสมอสองบวกลบคูณหารแล้วก็ยังยิ้มได้ครับและไปต่อกันที่ค่ำคืนนี้ไปกันที่ฟุตบอลยุโรปถ้วยเล็กนะครับมาริบอร์บุกไปเยือนวอลโวติน่าเป็นต่อ ศูนย์จุดสองห้า ครับซึ่งนัดที่แล้วมาริบอร์ก็เปิดบ้านชนะไปสองประตูต่อหนึ่งนัดนี้ก็ไปเยือนครับเป็นต่อ ศูนย์จุดสองห้า ซึ่งการพบกันสามครั้งล่าสุดมาริบอร์ชนะสามเสมอศูนย์แพ้ศูนย์ครับพบกันล่าสุดก็เมื่อวันที่เก้าที่ผ่านมามาริบอร์เปิดบ้านชนะสองประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาริบอร์ชนะ สี่หนึ่ง สองพันยี่สิบ มาริบอร์ชนะ สามสอง นัดนี้เจ้าบ้านต้องเอาชนะให้ได้นะครับถ้าอยากเข้ารอบต่อไปแต่ในส่วนของคอนเซปต์ของเราครับเราคัดเฉพาะทีมที่มีสถิติ Head to Head ดีที่สุดชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเหตุผลอื่นเราไม่นับทีมที่คัดมาก็คือทีมที่มีสถิติชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการเจอกันหรือว่า Head to Head ในการเจอกันเท่านั้นเองนะครับเมื่อเราเจอทีมที่มีสถิติชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละวันเราก็นำมาลุ้นกันในแต่ละวันซึ่งวันนี้เราก็ได้ทีมมาริบอร์ซึ่งมาตรฐานของแอดเนี่ยก็คือพบกันอย่างต่ำสี่ครั้งแต่ไปไปมาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วหาค่อนข้างยากเอาเป็นว่าสองครั้งขึ้นไปก็แล้วกันสำหรับการพบกัน Head to Head นะครับสำหรับวันนี้ก็มาริบอร์ Head to Head พบกันสามครั้งชนะสามครั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรค่ำคืนนี้มาลุ้นกันครับมาริบอร์ต่อไปเยือน ศูนย์จุดสองห้า ขอให้โชคดีขอให้เข้าเป้าทุกท่านครับ